ครับถูกไหมอันนี้นะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมพักก่อนไม่ได้มีคลิปเดียว
เหมือนเลี้ยงลูกอ่อนเนาะ
ไม่ได้มีคลิปเดียวด้วยนะอ่ะงั้นคุณพักก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวฟังคำตอบเขานะครับ ว่าเขาจะตอบว่าอะไรนะฮะ ผมจะไม่มีการไปถามเลยก่อน แล้วจะไม่ให้เขาตอบตรงนี้ก่อนแล้วจะฟังพร้อมๆกันคุณตำรวจเป็นพยานนะครับ
ป้อนข้าวก็เสร็จต่อด้วยป้อนขนม
ผมจะไม่ให้เขาพูดก่อนนะฮะพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมา
ป้อนลูกป้อนคาบเหยื่อลูกป้อน
อ่า
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจริงๆหลังจากที่ทานร้อนเย็น
ลูกอ่อนฟันยังไม่ขึ้น ดูตะแคงเคี้ยว
เยี่ยม
หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะดิฉันแนะนำ
อร่อยไหม
Sensodyne Multi Care ค่ะ
เคยกินกล้วยเปล่า
ดู
พิสูจน์แล้วนะคะ
เคี้ยว
ซื้อดัสมิลวันนี้สะสม
หมดแล้ว
point ได้ที่นี่
ยังเหลือไอ้พ่อนี่เป็นถุง
มีสิทธิ์ลุ้น 3ต่อต่อที่ 1 เปลี่ยน point เป็นส่วนลด ต่อที่ 2 ใช้ point แลกของรางวัล ต่อที่ 3 ใช้ point ลุ้นของรางวัลรวมกว่า 8 ล้านบาท แค่ส่งใบเสร็จจากร้านค้าหรือสาวดัชมิลสแกนเลยถึง 31 พฤษภาคม
ท่าทางเคี้ยวดิ
2568
ตกหลก
สินค้าราคาสมาชิกถูกกว่าที่บิ๊กซีถึง 14 ตุลาคมนี้แลกซื้อไข่สุก
โอ้ย อเนตอนาถตอนเคี้ยวอ่ะลูก
ซองละ 1 บาทเปลี่ยนเงินเข้าเสาให้ ราคาสมาชิก 125 บาทเป๊ปซี่เครื่องดื่มอัดลม ราคาสมาชิก
หืม
ไปให้แม่ป้อนนะ
28 บาทช็อปเลยที่บิ๊กซี
พอแล้ว
แม่อเนตอนาถตอนเคี้ยวอ่ะลูก
หล่นออกจากปากหมดเลย
ซื้อผ้ากันเปื้อนให้ก็ไม่ใช้ กลับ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  กลับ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  เคี้ยวแหมดังกลับกลับกลับ
จะเอาอีก ไม่พอ
ผมเลือกหอแว่น Better Vision
ถ้าอยากได้คือ
เพราะที่นี่ก็มี Image Master พร้อมดูแล
เงยหน้าขึ้น
ข้าวก็หมด
สายตาคุณอย่างมืออาชีพ ให้ลูกค้า custom แว่นที่ชัดและใช่ที่สุด พร้อมเปลี่ยนเลนส์ได้ภายใน1ปี หอแว่น Better Vision เพื่อการมองเห็นที่ดีกว่า
แล้วกูจะกินต่อได้ไหมเนี่ย
ได้แม่ยังกินได้เลย ถุย ให้กินเสร็จปุ๊บถุยมาแม่ก็กิน
จะติดคอ อือหือ แค่นี้เคี้ยวไม่ได้
ใหญ่ไป
เวรกรรม
ชิ้นเล็กๆยังหลุดออกจากปากเลย ลองไว้ด้วยเอามือลองไว้ด้วย จะได้ไม่ต้องก้มเก็บ เออ ดูสินะ พ่อเคี้ยวแข่งกับลูก งับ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 ดูเสียง ล่วง
20:30 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
โอ้ยโอ้ยถ้าทางเคี้ยวลูกเอ้ย ดีนะมีเกาะกำบัง ไม่งั้นร่วง งาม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  มิลินเอ้ย
หมด
ป้อนต่อ เออเคี้ยวป้อนต่อ ยากอะไรตรงไหน เก๋แค่ป้อนลูกเนาะ ดูท่าทางเคี้ยว เงยไว้เพื่อให้ไม่ร่วง
สำหรับชมการเรียนรู้ของลูกสำคัญโภชนาการก็สำคัญชมเลือกเอนไซม์ที่มี MFGM ชมมั่นใจว่าเลือก
อร่อยมากกล้วยทอดเจ้านี้
โอ้เลอ
ทำให้เกียรติมากไม่ลืม กล้วยทอดเจ้านี้อร่อยมาก แม่ต้องชี้ทุกวันนะ
กินเจมาแม่จาก50 54 55 ไอ้56
เออ นี่พออีกเหรอ
ตอนนี้แม่60แล้วเนี่ย
เจมีแต่แป้ง มีแต่แป้งมีแต่มัน หืม หมดแล้ว
พ่อคาบมา ให้ลูกนก
ประกันโรคร้ายแรงด้วยค่ะ
คอยาวจะลูกฉัน